ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Freedom Blood อีกครั้งนะครับวันนี้เราก็อยู่ในเซิร์ฟ 298 เหมือนเดิมนะวันนี้เราจะมารีวิว Atomic SSR บวกนะครับผมกับอาวุธของเขานะครับแล้วก็จะมาดูกันชัดๆนะว่าเวลาเนี่ย Atomic ulti นะครับผมมันบวกเพื่อที่มันบอกว่าเพิ่มไม่ย่อท้อ2ครั้ง นั่นแหละนะเพิ่มไม่ย่อท้อ2ครั้งเอ้ยไม่ใช่เพิ่มไม่ย่อท้อผู้ผิดลดไม่ย่อท้อฝั่งตรงข้าม2ครั้งแล้วก็เพิ่มไม่ย่อท้อให้กับทีมตัวเอง1ครั้งนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะก็คือเดี๋ยวจะ slow ให้ดูนะครับแบบช้าๆนะว่ามันอะเพิ่มให้กับทีมตัวเองจริงๆนะครับก็คือเพิ่มทั้งทีมเลยนะครับผมก็จะเป็นการเก็บ stack นะก็คือจะอธิบายง่ายๆนะก็คือสมมุติว่าเนี่ยเปิดมาก่อนก็คือทีมเรามีกิกกี้รับ damage ใช่ไหมครับพอเนี่ยอะตอมิกเราได้กับได้ ulti นะสมมติว่าได้ ulti ไปแค่รอบเดียวมันก็จะเพิ่มให้กับทั้งทีมแค่บวก1ก็คือบวก1ทั้งทีมเลยนะบวก1ที่นี้มันจะบวกยังไงนะครับก็คือถ้าเกิดว่าทีมเราไม่ติดไม่ย่อท้อยังไม่ติดไม่ย่อท้อใช่ไหม ไอ้บวก1ของอะตอมิกครับผมมันจะเป็นเก็บ stack ไว้ได้ ก็คือเก็บ stack ยังไงก็คือก่อนที่จะติดไม่ย่อท้อนะครับถ้าเราได้ ulti ไป3รอบสมมุตินะก็คือ turn แรกไม่มีตัวอะไรติดไม่ย่อท้อเลยเราได้ ulti 2 turn turn แรกเรา ulti ไปแค่1ครั้งพอ turn ที่2เราได้ ulti 2ครั้งรวมกับไล่โจมตีด้วยก็เป็น3ครั้งถ้าว่ามันก็จะบวกมา3แล้วทีนี้พอมีทีมเราตัวใดตัวหนึ่งนะครับโดนตีจนติดไม่ย่อท้อนะ ในปกติของคอเกริวอะโล่ไม่ย่อท้อมันจะขึ้นก็คือเป็นคูณ4บวก3ก็จะกลายเป็นคูณ7ถูกไหมแต่ว่าในที่เนี้ยมันจะ คือก็ไม่รู้นะว่ามันนับยังไงนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราบวก2อ่ะมันจะเป็นคูณ8เอ้ยจะเป็นคูณ7ถ้าบวก3ก็จะเป็นคูณ8น่าจะไม่งงนะ เดี๋ยวไว้เดี๋ยวจบรอบนี้เลยเดี๋ยวจะ replay ให้ดูนะว่าว่ามันบวกยังไงก็คือที่มันขึ้นนะแต่ถ้าสมมุติว่ามีตัวใดตัวหนึ่งที่ ติดไม่ย่อท้ออยู่แล้วนะตัวที่ติดไม่ย่อท้ออยู่แล้วก่อนที่อะตอมิกจะได้ ulti มันจะไม่บวกเพิ่มให้นะครับผมลองหลายรอบแล้วนะเนี่ย ถ้าเกิดมีตัวที่ติดไม่ย่อท้ออยู่แล้วอย่างไอตัวเนี่ยข้างล่างเนี่ยนักมวยเห็นไหมอะตอมิกเราได้ ulti ไปใช่ไหมมันก็ไม่ขึ้นบวกให้นะแต่ว่ามันจะไปเก็บ stack ให้กับตัวที่ยังไม่ติดไม่ย่อท้อ แล้วก็ตัดไอ้ส่วนตัดไม่ย่อท้อฝั่งตรงข้าม2 stack นี่คือตัดปกติเลยถ้าเกิดว่าฟันแล้วไม่ติด stack พูดผิดฟันแล้วไม่ติดไม่ย่อท้อมันก็จะลบไปเลย2ถ้าตัวนั้นที่ฟันไปแล้วแล้วมันติดไม่ย่อท้อใน turn ต่อไปก็เท่ากับว่าก็จะหายไป2เลยมันก็จะขึ้นเป็นคูณ2ทันทีเลย ก็คือต่อให้ไม่ตายแต่ก็คือมันก็จะลบจำนวนรอบไปอยู่ดีนะครับสำหรับอะตอมิกนะ ก็ประมาณนี้คิดว่าน่าจะเข้าใจกันเนาะหรือ <laughs> งงหรือผมอธิบายไม่ชัดเจนนะก็คือสรุปก็คือมันเพิ่มไม่ย่อท้อให้ทีมนั่นแหละครับผมก็คือ อะตอมิกเข้ามานะไม่ได้ทำให้เกมในคอเกริวจบไวขึ้นเลยนะครับผมมัน <laughs> แม่งเพิ่มเวลาให้นานขึ้นอีกนะ <laughs> คือแบบว่า ใน real time คือแบบว่านานมากนะครับกว่าจะจบนะอ่ะจบและรอบแรกนะอันนี้คือ test ให้ดูนะ มาดูรอบที่2นะ ก็อันนี้เดี๋ยวใส่โซนิกเข้าไปนะให้เราได้เปิดก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวดูนะ อะตอมิกเราตอนเราอะตอมิกเราได้ฟันนะครับ เดี๋ยวลองกับอันดับ2นะกล้ามากเขาก็มีอะตอมิกเหมือนกันนะ5ดาวด้วยนะอะตอมิกเรายังไม่5ดาวเลยกำลังปั้นอยู่นะตอนนี้แค่4ดาวเหลือง3ดาวม่วงนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะโซนิกเราได้เปิดก่อนนะครับผม ไปก็ฝังสีเงาไปปกติ จุ่ม2,800,000เอาของเขามีกิกกี้ด้วยนะ โอเค เตะวิสตันไปครับ เกวินของเราสตันไป3ตัวนะครับ มาครับผมตาพระเอกของเราย่อยยับในหมัดเดียวนะครับแต่ถือดาบ ถ้ากับว่าด้วงจะติดไม่ย่อท้อเหลือแค่2นะแล้วก็ทีมเราจะบวกไม่ย่อท้อเพิ่มมาอีก1ก็เท่ากับว่าจะเป็นคูณ5นะครับเดี๋ยวเรามารอดูจนทีมเรานะติดไม่ย่อท้อนะเดี๋ยวเราดูตอนด้วงโดนฟันจนไม่ย่อท้อขึ้นนะครับนี่ก็คือเขาก็จะลด ไม่ย่อท้อของด้วงกับโซนิกไปนะแล้วก็เขาไล่โจมตีมาที่อะตอมิกกับเกริวนะเกริวเราก็จะโดนลบไม่ย่อท้อไป2นะ เห็นไหมเดี๋ยวมาดูภาพนิ่งนะ ก็คือเนี่ยครับผมก็ฝั่งอะตอมิกของเขานะฟันมาแล้วติดไม่ย่อท้อเห็นไหมครับก็ขึ้นเป็นคูณ5คูณ4คูณ4เห็นไหมเห็นไหมก็จะบวกไปส่วนของเราโดนลบไม่ย่อท้อเห็นไหมก็เหลือคูณ2คูณ1คูณ2คูณ1ก็คือคูณ2ก็คือโดนที่เราเหลือลดไปนะครับเหลือ2แล้วก็คูณ1ก็คือมันเป็น turn ถัดไปนะมันก็เลยลดจาก2ก็กลายเป็น1นะครับผมอันนี้ก็คือผลจากการโดนลดนะ เดี๋ยวมาดูต่อไปนะ ช่วงเราไล่โจมตีไปเอ้ยไม่ใช่ ulti ไประบำข้างพินาศ โอเค แล้วก็คือ super คิเลเทเลติก มีอะไรก็ไล่โจมตีไปครับผมระบำข้างพินาศ บุ้มว้าแล้วก็เกลิวเราครับผมคือ super telekinetic ส่วนกับไปอาวุธธรรมดานะ2,800,000โอเคดวงเขายังไม่ติดไม่ย่อท้อไม่เป็นไร เห็นไหม stack เขาเก็บไปไหมตรงอัศวินขับเคลื่อนเห็นไหมครับตะกี้ นี่นะผลจากการเพิ่มไม่ย่อท้อของอะตอมิกนะครับก็ทำให้อัศวินขับเคลื่อนเพิ่มเป็นคูณ5นะจากปกติเป็นคูณ4นะครับ โอเค มาดูของเรามั่งนะดูนะดูตรงที่โซนิกนะ อ๋อไม่นับเพราะโซนิกมันหมดไม่ย่อท้อพอดีโอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเราดู ถัดไปที่ อะตอมิกเราได้เก็บ stack นะฟันไปนะครับผมติดไม่ย่อท้อไปนะ แล้วก็ไล่โจมตีไปอีกแถวกลางนะครับ ถ้าเราบวกมาอีก2รอบนะ เดี๋ยวเราดูทีมเราติดไม่ย่อท้อนะครับ เห็นไหมครับผม ตัวเกวินเห็นไหมขึ้นมาเป็นคูณ7นะครับส่วนเกลิวก็ขึ้นมาเป็นคูณ6นะครับผม ก็นี่คือผลจากการเพิ่มไม่ย่อท้อของเพื่อนนะเราอะตอมิกเราได้เพิ่ม2รอบก็ขึ้นเป็นคูณ7เห็นไหมอย่างที่ผมบอกถ้าอะตอมิกมันได้ไล่ฟัน2รอบมันก็จะเก็บ stack เพิ่ม2แต่ว่ามันจะบวกมันเป็น7นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าคือผมอาจจะเข้าใจผิดอะไรก็ได้นะถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกมาด้วยนะครับผม นี่ฝั่งเขาก็ไล่โจมตีมานะ แล้วก็ตัดไม่ย่อท้อเราไป2รอบนะครับ ฝั่งเขาก็ขึ้นเป็นคูณ5เหมือนกันนะสำหรับเกริวของเขานะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะสำหรับการเพิ่มไม่ย่อท้อนะครับผมก็เห็นแล้วเนาะ ก็ ถ้าเกิดเจอฝั่งตรงข้ามที่ไม่มีอะตอมิกนะทำให้ทีมเราอ่ะยื้อได้อยู่แบบอยู่ติดโล่ไม่ย่อท้อได้นานขึ้นนะครับผมก็เท่าที่ผมเห็นที่ติด stack เยอะที่สุดก็คือเป็นคูณ8นะอันนี้ผม ทำใน real time นะแล้วมันขึ้นคูณ8นะก็คืออย่างที่ผมบอกถ้าเกิดว่าอะตอมิก ulti ไปรอบหนึ่งแล้วก็ได้ไล่ ulti ไปอีกรอบหนึ่งเท่ากับเป็น2รอบนะแล้วทีมเรายังไม่มี ตัวไหนติดไม่ย่อท้อมันก็จะเก็บ stack ได้นะแล้วพอ turn ต่อไปเราได้ ulti อีก2รอบเท่ากับว่าเป็น4รอบเราก็จะเก็บ stack ได้4ครั้งนะ พอ มีตัวติดไม่ย่อท้อมันก็จะขึ้นเป็นคูณ8นะเท่าที่ผมเห็นนะก็ประมาณนั้นนะผมไม่รู้ผมเข้าใจถูกป่ะนะก็คือผมอธิบายตามที่ผมเห็นเนาะถ้า ใครมีความรู้นะก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมเนาะอย่าว่ากันนะ <laughs> เพราะว่าไม่รู้เรื่องนะครับผมมา ศึกษาเอาเองด้วยตัวเองเลยนะก็มีอาจจะมีถามคนอื่นบ้างนะถามจากเรียวสกิบ้างนะครับอย่างนี้หน่อยนะถ้าเรียวสกิข้อมูลเขาจะแน่นกว่านะครับแต่ว่าก็คือช่วยก็มันสามารถยืนยันได้แล้วนะว่า อะตอมิกเพิ่มไม่ย่อท้อให้กับทั้งทีมนะครับไม่ใช่เฉพาะแค่ตัวมันเองเนาะโอเคจะได้ ตัดเรื่องนี้ไปนะจะไม่ต้องมาเถียงกันอีกนะครับผมก็ประมาณนี้นะก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวว่าจะทำคลิปเกี่ยวกับความรู้เพิ่มมาเรื่อยๆเนาะเราก็ไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่นะ <laughs> คือแบบssr+ นี่คือแบบแทบไม่รู้เรื่องเลยนะครับผม คือผมแบบจะเลิกไปแล้วก็เลยเหมือนแบบก็ไม่ได้ศึกษาเพิ่มเติมต่อจากเกลวินเลยนะตัวใหม่ตั้งแต่จักรพรรดิเด็กร่าง2มาก็คือแบบเราก็เหมือนแบบเล่นไปวันๆแล้วนะไม่ได้หาข้อมูลเกมอะไรมากนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะใครจัดอะตอมไปบ้างแล้วโหดยังไงก็มาคอมเมนต์ขิงกันได้นะครับผมก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย